สวัสดีคุณทุกคนที่อยู่ locknas นะครับ ในเกม Skyblock เอา โอเคเปลี่ยนท่าแล้วผมเกลียดผมเปลี่ยนท่ายืนนะครับ สวัสดีคุณทุกคนที่อยู่โรงเรียนในเกม Roblox Skyblock จะหายใจออกแล้วหนาวะ เดี๋ยวผมตัดไม้ก่อน เห็นว่า <laughs> ตัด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 สิ เฮ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ อ๋อ ไม้ไม่ตก map โอเค F อ๋อ เกม Skyblock นี่เป็นเกมใหม่นะครับ คือที่ผมแบบ มาเล่นไปด้วยพูดไปด้วยเลยนี่ก็เพื่อ มันไม่มีอะไรพูดนะ เพราะมันคือแบบ Skyblock ไงคุณรู้หรือเปล่า กด E เปิด backpack เอาอันนี้มาใส่ในช่องโอเค อันนี้เก็บเกี่ยวหญ้าโอเค ไม่ต้องใช้อันนี้เก็บก็ได้มั้งเนี่ย แล้วไงอ่ะ แล้วก็เอา wheat seed มาแล้วก็ปลูกใหม่โอเคครับ อันนี้คือ map ใหม่นะครับของ map Roblox เลย คือช่วงนี้ใน Roblox ไม่มีแต่ map แบบแนวอนิเมะอนิเมะ fighting อนิเมะสู้กันอนิเมะว้าวว้าวเงี้ยครับ ซึ่ง มันแบบ ผมก็ไม่รู้จะเข้าไปเล่นอะไรอะนะ <laughs> นั่นแหละ คือเข้าไปผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ แนวแบบเก็บเวลไปเรื่อยๆนะ เราต้องปลูกต้นไม้ด้วยนี่ อันนี้เป็นถือว่าเป็น map แบบ ที่ สะเทือนวงการ Roblox นะครับ เป็นไปได้ยังไงนะ แบบแนวที่ไม่ใช่อนิเมะทำไมมันดังขึ้นมาได้ workbench มาเลยครับ คือตอนนี้เรา มีแค่ที่ขุดเนี่ยนะ แต่จริงๆมันก็ยังไม่อะไรมากเลยเนาะ stone pickaxe เราต้องใช้ stone อะไรอุดขุดเข้าไปเนาะ เราต้องขุด stone มาก่อน มันน่าจะมีแรงบันดาลใจมาจาก Minecraft Skyblock 100% นะครับ แต่แทนที่เราจะเล่น Minecraft Skyblock เราก็มาเล่น Roblox เนี่ย โอเคเราได้หินมาแล้ว เราต้องไปที่ฝั่งนู้นให้ได้ก่อนใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ต่อได้ด้วย ไป Minecraft ต้นไม้หญ้าเริ่มโตแล้ว อันนี้คือหญ้า ก็ทำอะไรไม่ได้ เบอร์รี่ปลูกเพิ่มไหมอ่ะ เรามีความหิวหรือเปล่า นี่คือ ผู้เล่น visit อ๋อ visit ได้นะครับ เพลงอ่ะ อ้าว มีเพลงด้วยเหรอ VIP rank โอเคไม่มีอะไรนะครับเราต้องขุดอะไรไปก่อนเนาะคือทรัพยากรในเกมมันต้องมีจำกัดนะครับ เพราะงั้นเมื่อกี้บางทีที่การที่ผมวางหินไปดินไปเมื่อกี้อาจจะเป็นอะไรที่โง่มาก อ๋อก็ไม่นี่หว่า เดี๋ยว ถ้าผมเอาหญ้าเนี่ยมาผมขุดตรงนี้เลยนะ คือบล็อกมันไม่ได้ตกไปมันเข้ามาใน backpack เลยเนาะ งั้นก็วางอะไรไปก่อนได้งั้นเราก็ขุดๆแล้วก็วางๆไปเรื่อยๆนะครับอะไรที่มีอยู่ในตัวเนี่ย เราต้องไปประตูอะไรให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปเหมือนน่าจะไปมัน map แบบเหมือนเป็น quest ลับอะไรแน่นอนครับน่าจะเป็นจุดศูนย์กลาง เพราะงั้น map นี้มันจะไม่มีอะไรนะครับ ไป ปลูกพืชปลูกผักไปก่อน ปลูกที่เดิมนี่แหละ ก็เฮ้ยเดี๋ยวตก ตายของไม่ตกนี่หว่าเพราะว่าเมื่อกี้ผมฆ่าตัวตายของมันก็ไม่ตกนะครับวางได้ประมาณ ถ้าเกิดก๊อป Minecraft จริงเอ้ามันต้องไป craft wood plank ก่อนเนาะ F use บันไดแม่งบันไดไม้เลยนี่หว่าไม่มี wood plank เฮ้ย มันใช้ขวานล้วนไปเลยนะครับ แคมไฟใช้ wood อันนี้คือของที่เรายัง craft ไม่ได้เนาะ เรา craft แคมไฟมาก่อนแล้วกันเหมือนว่าอาจจะต้องใช้นะครับ ก็ลองมาก่อนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอะไรยังไงยังไงยังไง แล้วเสียงกดมันดังไปหรือเปล่าเนาะ ผมรู้สึกว่ามันดังไปหน่อยลดซะหน่อยแล้วกันนะครับ fuel ต้องมี fuel ก่อนอ่ะลอง fuel ก่อนแล้วก็ berry wheat เผาไม่ได้เลย เอางี้เราก็เผาฟรีอะดิ เฮ้ยอันนี้เก็บได้แล้ว เห็นคนเขาสร้างแบบบ้านเมืองใหญ่กันอะไรกันเยอะแยะมาก แล้วเราจะไปหาหินกันนี่มาจากไหนวะแล้วมันไม่มีเครื่องปั๊ม cobblestone นะ ปลูกมาก่อนนะครับ ปลูกไปใกล้ๆกันเลยแล้วกันเนาะ เบอร์รี่โตช้าหน่อยนี่ว่า ไม้หมดแล้วครับ ไม้นี้วางไม่ได้ต้องไปขุดดินขุดหินแล้วล่ะครับ เราจะต้อง craft แบบที่ขุดเร็วมาหน่อยนะ จะได้ขุดเร็วๆ workbench มาหน่อยที่ขุดหินใช้20โอ้โห โอ้โห อ้าวมันต้องมีอะไรดีหรือวะ ไป ขุดไปครับ ไม่พูดมาก เฮ้ยเขียนได้ครบ20แล้วครับตัดคลิปเลยกันนะ เฮ้ยนี่อะไรนะอ๋อโฮเหมือนเดิม ไปคราฟมา ปองเปงปอง อี วางแทนนี้ได้ไหม โอเคนะครับ1มันเขียนบอก1นี่คืออะไร เดี๋ยวที่มันจะขุดเร็วขึ้นหรือเปล่า 3 ที รู้สึกไม่จะแตกต่างอะไรเลยวะ เอาก็เร็วขึ้นมาหน่อยแล้ววะ โอ้ ต้นไม้โตแล้ว ต้นไม้ก็ทำแพงไม่ได้ ถ้าเป็นไมค์ครับผมตัดต้นไม้เสร็จแป๊บเดียวแล้วครับ จะพักไปก็เป็นนรกนี่ผมจบเลยนะ เอ้าขาดอีกนิดเดียว โดดถึงปะเอ้าถึง โอเคงั้นไม่ต่อแล้ว ไปตัดไม้ก่อนแล้วกันครับ resource ขึ้นมาเราก็ต้องทำให้มัน สำเร็จ ต้องทำให้มันแบบ เนี่ย ต้องตัดให้เนียน ต้องตัดให้เนียน แล้วเราจะเพิ่ม sapling ยังไงอ่ะ มันมีแค่2 อันเอง 2 อันก็โตไวแล้วเนาะ แต่ว่า มันอาจจะต้องการเยอะกว่านี้นะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าว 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 คือมีข้าวเยอะ อ้าว มันก็5 อันเท่าเดิมนี่หว่า ปลูกเพิ่มไม่ได้เนาะ เก็บแล้วมันก็ได้เท่าเดิม เดี๋ยวต้องไปรอดูใน quest นะ เอ๊ะ ตรงนู้นมีอะไรคุณเห็นป่ะ คุณเห็นนะ ผมไม่ได้เห็นเป็นคนเดียว ผมเชื่อ โยโอ้โห แล้วมันไกลโคตร โอ้ ตัดไม้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน ตัดได้จริงด้วย ก่อนนี้ก็เป็นของเราเนาะ ไปลองไปในนี้กัน เกม P Plus เฮียมาถึงโลกอื่นแล้วครับ แบงเกอร์ 10 คอยเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน รอไปดูก่อน อันนี้ฟีเจอร์ ไม่มีตังค์ เบเกอร์ ซื้ออาหารได้ บล็อก โอ้ เขาขายไม้ได้นะครับ sell นะครับ ขาย แล้วขายของได้ ซื้อดินเนาะ เรา not enough เราลองเอาใบไม้ไปขายให้หมดดูเลยก่อนไป ได้มา40 coin นะครับ เอาเป็นเงินสร้างเนื้อสร้างตั๋ว seed เป็นไง seed tomato ต้นไม้เราก็ซื้ออย่างนี้ โอ้โห 40ก็ยังไม่พอดีนะครับ ตัดไม้แป๊บเดียวก็ได้แล้ว หญ้า โอเค ข้าว ขายไม่ให้หมด เงินสำคัญกว่า <coughs> totem stone totem คืออะไร มันจะ drop ของมาให้เราเหรอครับ ต้องเริ่มจาก stone totem นะ มันน่าจะแบบ drop ของมาเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่รู้พี่ขุดขึ้นอยู่นะครับ คือ what ขุดได้เหรอ โอ้ ถ่านหิน ขโมยให้หมด โอ้งี้เราก็ไม่ต้องมา stone totem แล้วนี่ ตรงนี้ก็มีหินให้ขุดนะครับ เป็นสถานที่ให้อนุญาตให้เราขุดนี่เอง ขโมยให้หมดนี่อะไรเนี่ย แบบนี้มันจะแย่งกันได้ แต่ก็ไม่มีใครมาขุดนี่หว่า แย่งกันขุดเงี้ยแบบ เรา โอ้มันก็เกิดเรื่อยๆนะครับ เราได้มากี่อันแล้วเนี่ย17ก้อน ขุดมาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นี่นะ ตรงนั้นมีประตูอีกประตูหนึ่งเดี๋ยวเรา เอ๊ะ นี่ประตู แต่เรามาทางไหน เอาทางนี้ เรามาทางนี้ เหมืองก็บอกเหมืองอยู่ทางนี้ เนี่ยมีคนมาขุดแล้วครับ ลองเข้าวันนี้ดูนะครับ Need Weapon Slime Island โอ้ นี่ต้องไปอะไรไปเกาะอื่นแล้วครับ นี่ต้องใช้คอยอ่ะ เซล อันนี้เป็นสลามนะครับ ต้องใช้200คอยเพื่อได้ไปเกาะสลามไอแลนด์นะ เอ้า นี่ยังไปไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไป กลับบ้านก่อนแล้วกัน มุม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 กลับบ้านมาแล้ว แล้วก็เจอต้นไม้เราโตแล้ว นั่นเราก็โตแล้วเหมือนกัน ทำไมมันโตต้นเดียว เราน่าจะปลูกไว้ไกลๆกันหน่อยแล้วกัน วีด แล้วก็ เอา sapling อ๋อเราได้ sapling มา1อันด้วยนะครับ จาก ที่เมื่อที่อีกเกาะหนึ่งข้างๆ เอาโตเร็วจังอะ วาง ปงปรงปรง แล้วก็มาเผาดูกันนะครับว่า ไอรอนไปเผากับ ถ่าน เชื้อเพลิงยังเป็นไม้ไม่ได้เหรอ เชื้อเพลิงยังเป็นถ่านไม่ได้เหรอครับ ต้องไป หา furnace อะไรอย่างงี้ small furnace นี่ไง ต้องเป็นเหล็ก10ก้อน ยังไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้ามันจะเผาด้วยนี้ได้ ก็อาจจะยังไม่ต้องจำเป็นนะ crafting table อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ basic workbench ต้อง crafting table น่าจะ ได้อะไรที่มีประโยชน์กว่านี้นะครับ นี่ iron 50 crafting table iron 10 small chest ยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยนี่ว่ะ โอ้ ได้ละ มันไม่มีบอกไงว่า เชื้อเพลิงใกล้หมดยัง เราได้เหล็กมากมาย แล้วก็ต้นไม้โตพอดี เฮ้ย ข้าวโตพอดี เฮ้ย วิ่งได้ด้วยนี่ว่ะ ด้วยพลังแห่ง คือเกมนี้มันเป็นเกมฟาร์มเรื่อยๆเนาะแต่เราต้องปิดอีกทางอันนี้ก่อนทางลง ที่มัน bug มันเกมฟาร์มเรื่อยๆอ่ะผมว่าผมเก็บไว้เล่นใน live stream ดีกว่า คือมันก็ยังทำอะไรได้เรื่อยๆนะครับ โป๊ะปรงปรงปรงนะฮะ sapling เข้ามา sapling 3ไม้ลอง crafting table มาก่อนแล้วกันก่อนจบ แล้วเดี๋ยวไปต่อกันใน live stream แล้วกันนะ น่าจะวันศุกร์ เดานะ crafting table 30ไม้โอ้โห มีดอกไม้ตรงนู้นด้วย ไปลองเก็บดูก่อน Red flower Red flower seed Red flower seed ปลูกด้วยแล้วกันนะครับ เอ้า เอาปลูกตรงนี้เลย มีจุดขีดหนึ่งมาเนี่ยนะ เกาะตรงนั้นมันคือเกาะอะไรเกาะคนอื่นเหรอ ไม่รู้อ่ะ ถ้าคราวหน้ามันยังมีอยู่ผมก็ว่า มันก็อยากจะลองไปดูเหมือนกันนะ แต่มันโคตรไกลเลยนี่หว่า นี่ประตูนรกเนี่ย ผมเอาหินมาวางตัวนี้เถอะนะ เนี่ย ลำบากเหลือเกิน โอเค เอาหินวางตรงนี้ด้วย เพราะรู้สึกดินจะเป็นของหายากหน่อยนะครับ ส่วนหินเราปั๊มเรื่อยๆอยู่แล้วไอ้ที่ตรงนั้นอะ อย่างโตไม่เต็มที่นี่หว่าต้นยังเขียวอยู่มันคือต้นเลยเนี่ยหญ้าเอเลี่ยนอวกาศ โอเคแล้วจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ อาจมาไม่นานหรอกแต่ว่าถือว่ามาดูระบบเกมก็ เพลินๆดีนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใน live stream วันศุกร์หวังว่าจะได้เจอกันนะครับโอเคครับไป จบเพียงนี้แหละโอ้โตแล้วงอม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโตเกลื่อนโตเกลื่อน เนี่ยโตอีกแล้ว มา โอเคครับไปจบไลฟ์เพียงแค่นี้ สวัสดีครับจบไลฟ์บ้าอะไรจบคลิปบายใจอี